สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าหากกล่าวถึงพระเกจิคณาจารย์ครูบาอาจารย์ที่โด่งดังของจังหวัดนครสวรรค์แล้ว ก็คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จัก หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ ซึ่งท่านมีความรู้ทางด้านสรรพวิชามากมายหลายด้าน และพระเครื่องเครื่องรางของท่านนั้น ก็มีความนิยมกันมากในหมู่วงการพระเครื่อง ซึ่งไม่ว่าจะเป็น เหรียญ มีดหมอ สิงงาแกะ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในวันนี้ผมก็ได้นำเหรียญของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ มาฉายให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมจำนวนสองเหรียญครับ เหรียญแรกจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เนื้ออัลปาก้า หลังอกเลาปีสองสี่แปดห้า เหรียญที่สองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เนื้อเงินลงถม หลังหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน ปีสองสี่แปดห้า ซึ่งสองเหรียญนี้ผมได้รับมอบมาจากบรรพบุรุษของผม ที่อยู่หนองโพ และซึ่งตัวผมเองก็เป็นคนหนองโพอยู่แล้ว ในวันนี้ที่ผมได้นำมาฉายก็เพื่อที่จะแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะครับ หากพูดถึงพุทธคุณของพระเครื่องของหลวงพ่อเดิมแล้ว พระเครื่องของหลวงพ่อเดิมนั้นจะมีความเด่นในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านโชคลาภ ค้าขายดี ร่ำรวย แคล้วคลาด ปลอดภัย คงกระพันชาตรี และที่สำคัญกันคุณไสยได้ครับ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจพระเครื่อง ติดต่อผมได้ทาง ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ